สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หัวข้อนี้คือช่วงเวลานี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอยากบอกอะไรกับคุณ เดี๋ยวมาดูกันนะ ช่วงเวลานี้เลยนะ จังหวะนี้ช่วงนี้ไม่เกิน 3 เดือนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือก็ได้เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ หรือว่าจะเป็นเทวดาประจำตัวได้หมดเลยนะคะ มาดูกัน stop คลิปก่อนก็ได้นะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานถึงท่านนะคะ มาดูซิว่าท่านอยากสื่อสารอยากชี้แนะแนะนำบอกสอนอะไรให้กับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภในช่วงนี้เวลานี้บ้าง มาดูกันเลยนะคะ มาพลังงานชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ใบที่ 21 นะคะ ใบที่ 58 ใบที่ 51 ใบที่ 5 แล้วก็ใบที่ 47 เดี๋ยวแม่หมอขอเลื่อนไพ่หน่อยนะคะ เลื่อนกล้องด้วยแป๊บหนึ่งนะคะ <coughs> โอเคนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากบอกชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ย ก็คือว่าในเรื่องของอารมณ์เนาะบางทีเนี่ย ไม่รู้ว่าช่วงนี้คุณอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายหรือเปล่านะคะ มันเหมือนกับว่า <coughs> อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย บุคลิกอาจจะแบบแสดงออกอีกอย่างข้างในเป็นอีกอย่างเหมือนแบบอ่อนนอกแข็งในอ่ะมันเป็นลักษณะแหละเนี้ยนะคะ หรือว่ามันมีความซับซ้อน มันมีความซับซ้อน มันมีความสับสนในตัวเอง เดี๋ยวอารมณ์ดี เดี๋ยวอารมณ์เศร้า เดี๋ยวโกรธ เดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นด้วยความคิดของคุณมันปรุงแต่งเนาะ สิ่งที่เห็นมันเป็นแบบนั้นนะคะ เหมือนกับว่าอารมณ์ไม่นิ่ง อารมณ์ไม่เที่ยงนะคะ เปลี่ยนแปลงบ่อย หงุดหงิดง่าย อะไรแบบเนี้ย มันไม่ค่อยที่จะคงที่สักเท่าไหร่นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันบางทีความคิดของคุณอาจจะเป็นแบบคิดต่างจากคนอื่นแบบนี้ก็ได้นะคิดต่างจากคนอื่น หรือว่าระวังส่วนหนึ่งก็คือการหลงผิด หรือแม้แต่กระทั่งการโดนหลอกลวง แบบนี้ก็ต้องระวังนะอีกมุมหนึ่งสิ่งที่แม่หมอเห็นเหมือนคุณเป็นคนค่อนข้างระวังตัว ระแวดระวังไปซะหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะไรแบบนี้นะใครก็ไม่ไว้ใจแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณก็คือการตั้งสตินะมีสติให้มากๆแบบนี้เป็นต้นแล้วก็อย่าไปคิดอะไรเยอะนะคะ คิดดีทำดีเอาไว้ให้มากๆแบบนี้ก็ได้นะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยนความคิดได้ มันจะเปลี่ยนพลังชีวิตของคุณเป็นพลังสีขาวนะ มันจะดึงดูดเงินทอง ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะ จะมีแต่คน ค้ำชู คนอุปถัมภ์คุณนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ด้วย มีคนรักด้วย แล้วก็จะมีโชคลาภ มีทางการเงินที่ดี สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกนะ คือให้คุณระลึกถึงนั่นแหละนะ คุณงามความดี สิ่งที่ประพฤติปฏิบัติมานะคะ ศีลสมาธิและปัญญา แล้วก็นึกถึง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือแบบนี้ก็ได้ด้วย นึกถึงบ่อยๆนะคะ แล้วก็อยู่กับตัวเองนะ ใช้ความคิดทบทวนในสิ่งที่ดี รู้จักการรอได้คอยได้นะ อย่าแบบใจร้อนหรือว่าของคุณมันอารมณ์หงุดหงิดง่าย มันเปลี่ยนแปลงง่ายอ่ะ มันเป็นลักษณะนั้นนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนนะ บอกให้มีสติแล้วก็อยู่กับสิ่งดีงามให้มากๆ ไม่งั้นมันเหมือนกับว่า มันจะทำให้คุณหลงผิดคิดผิดแล้วทำอะไรที่ผิดได้ เป็นลักษณะนี้เลย มาดูกันต่อนะคะ ท่านอยากบอกอยากเตือนอะไรกับคุณอีกนะคะ มาดูกัน โอเค ใบที่8 ราหูขึ้นมาเลยนะคะ แต่ไพ่นี้บ่งบอกถึงความมีเสน่ห์มากมายมหาศาลเลยนะ การมีเสน่ห์แต่มันเป็นเสน่ห์แบบยั่วยวนก็ได้นะ เสน่ห์ยั่วยวน เสน่ห์เซ็กซี่ อะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ โอเค นะ ช่วงนี้โดดเด่นมากๆแหละ แม่หมอต้องบอกเลย จะคิดหรือจะทำอะไรให้รีบทำ อะไรที่มันแบบว่าโชว์ความสามารถ โชว์หน้าตาหรือใดๆก็ตามนะ รีบทำเลยนะคะ ใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์ ใช้เสน่ห์ในทิศทางที่ถูกที่ต้องที่ควรนะคะ เพราะว่าใบเลข8เป็นใบราหูมันทำให้คุณลุ่มหลงได้ นะคะ มัวเมาไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องเล่ห์เหลี่ยม คุณเล่ห์เหลี่ยมใส่เขา เขาเล่ห์เหลี่ยมใส่คุณแบบนี้ก็ได้ แต่ตัวคุณเองจะเป็นคนที่มีบุคลิกน่าค้นหา นะคะ ตัวคุณเองก็ไม่ใช่เล่นนะ ตัวคุณเองก็มีเล่ห์เหลี่ยมฉลาดแกมโกง หรือว่ารู้เท่าทันคน รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมด้วยเหมือนกัน แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่กลุ่มไหนสังคมไหนคุณจะโดดเด่นในกลุ่มนั้นสังคมนั้นๆ มันเป็นแบบเนี้ยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยประทานพร คอยประทานความสำเร็จชัยชนะให้กับคุณนะคะ ใครที่อยู่ในวิกฤตหรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นวิกฤตที่มันขุ่นข้องหมองใจก็ตามนะคะ ท่านกำลังอวยพรหรือประทานพรให้คุณเนี่ยผ่านมันไปได้แล้วก็สมความปรารถนานะคะ ไพ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกให้คุณปกปิดตัวตนไว้บ้างนะคะ อย่าเปิดเผยอะไรหมดแบบนี้เป็นต้น นะ ปกปิดตัวตนไว้สักส่วนหนึ่ง ไม่ใช่แบบเปิดเผยหมด ฉันเป็นคนแบบนี้ ฉันชอบแบบนี้ ฉันทำแบบนี้ ฉันกำลังอยู่ที่นี่ กำลังกินแบบนี้ อะไรแบบเนี้ย นะไพ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่อยากให้คุณเปิดเผยอะไรไปซะหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันจะดูไม่น่าค้นหา อีกอย่างหนึ่งนะ มันจะเป็นอันตราย ไอ้เรื่องของเรื่องเลยเนี่ย คือ เปิดเผยตัวตนมากไปมันก็ไม่เป็นผลดี นะคะ มันเป็นลักษณะนั้น นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยนะคะ ตัวของคุณเองมันก็มีในเรื่องของวิบากกรรมเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะเผชิญความยากลำบากอะไรบางอย่าง หรือแม้แต่การทำอะไรมันก็ค่อนข้างเหนื่อยกับใจตัวเองก็ได้นะเหนื่อยกับความขี้เกียจของตัวเองก็ได้นะ ฝ่าฟันกับตัวเองแบบนี้ก็ได้ หรือจะฝ่าฟันกับสถานการณ์รอบข้างก็ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าขอให้อดทนสักนิดนึง <coughs> อย่าย่อท้อ อย่าเหนื่อยหน่าย แล้วทำต่อไปนะ เดี๋ยวความโชคดีเนี่ยมันจะมาสู่ตัวคุณนะคะ ไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งโชคลาภวาสนา ไพ่แห่งความมั่นคง ไพ่แห่งการได้รับความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย สองใบนี้จะเหมือนกันเลย อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรความสำเร็จชัยชนะและโชคดี ส่วนอันนี้จะเป็นประทานโชคลาภนะคะ แล้วก็คุ้มครองคุณให้ประสบความสำเร็จ มีความมั่นคง มีความสุข มีโชคลาภเข้ามาในชีวิตแบบนี้ นะ มาดูกันต่อนะคะ โอ้โห ใบที่18นะ โอเค ใบที่27ใบที่11ใบที่20แล้วก็ใบที่56ส่วนใหญ่จะเป็นแต่ไพ่ดีๆเนาะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกเรื่องดีๆให้กับคุณเตือนบ้างก็นิดๆหน่อยๆไม่ใช่จะเยอะแยะนะมากมายอะไรเลยนะคะ สิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเดี๋ยวชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณจะมีความมั่งคั่งนะ บางคนมีบารมี มีอิทธิพลที่เหนือกว่าคนอื่นแบบนี้นะคะ บางคนได้ตำแหน่งใหญ่โต แต่สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนคืออย่าหลงในอิทธิพล อย่าหลงในอำนาจ อย่าหลงในวัตถุนิยมนะคะ แล้วกระทำในสิ่งที่ผิด บางทีเนี่ย บางคนแบบว่าพอ ยิ่งใหญ่ปุ๊บ ได้อำนาจได้อะไรปุ๊บ มีเงินมีทองปุ๊บ ใช้คำพูดดูถูกคนอื่น แบบนี้นะ ใช้คำพูดดูถูกคนอื่น ใช้คำพูดที่ไม่ดีเหยียดหยามคนอื่นหรือใดๆก็ตาม แม่หมอจะบอกเลยว่าเดี๋ยวสิ่งนี้มันจะสะท้อนย้อนกลับมาที่ตัวคุณ ทำให้คุณหาทางออกไม่ได้ ทำให้คุณเจอความกดดันบางสิ่งบางอย่าง ทำให้คุณอมทุกข์ นะคะ คำพูดที่ใช้พูดออกไปจะกลับมาทำร้ายตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังคำพูดไว้ให้ดีนะอย่าโอหังหรืออย่าอาจหาญในคำพูดนะมันเป็นลักษณะนั้น บางครั้งมันมั่นใจในตัวเองมากเกินไป มันมีความเป็นผู้นำหรือแม้แต่กระทั่งแบบ คือพอได้ดีอ่ะทุกคนมันส่วนใหญ่มันจะเหลิงเนาะ มันจะเป็นลักษณะนั้น มันจะไม่ฟังใคร มันจะดื้อดึง มันจะแบบฉันเก่งนะ ฉันมาได้จุดนี้ด้วยตัวฉันเองนะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นต้องระวังและระวังการทรยศหักหลังด้วยบางสิ่งบางอย่างอย่ามองโลกสวยจนเกินไปนะคะ ศัตรูมันมีได้รอบด้านนะคะ คนที่เก่งเหนือกว่าเราเขาก็มีแบบนี้เป็นต้น นะ ให้อยู่กับความเป็นจริงนะคะอย่าหลงละเลงหรือว่าเพ้อฝันอะไรมากจนเกินไป อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกไว้คือให้เรียนรู้ให้มากๆ แล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมตลอดเวลาไหนอย่าหยุดในเรื่องของการเรียนรู้แบบนี้เป็นต้นนะคะ ศึกษาหาความรู้ไว้เสมอๆไม่ว่าความรู้นั้นจะเกี่ยวข้องกับงานหรือจะเป็นความรู้รอบตัวก็ตาม แบบนี้เลย นะเป็นลักษณะนั้นแล้วก็มันจะสามารถทำให้คุณแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเจอปัญหาหรือเจออะไรอ่ะคุณก็จะสามารถแก้ได้เพราะคุณมีปัญญาคุณมีความรู้แบบนี้เป็นต้น นะ ให้ความรู้เป็นทรัพย์สมบัติของคุณแบบนี้มาดูกันต่อนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอยาก สื่อสารอยากบอกอยากตักเตือนอะไรอีก5ใบสุดท้ายแล้วสำหรับนี้มาดูกันนะคะ โอ้พระเกศมาเลยนะคะดาวบุญนะ ใบที่41ใบที่24ใบที่60แล้วก็ใบที่แล้วโอ้ยระวังเรื่องคำพูดอีกแล้วนะแล้วเป็นเลขที่13ด้วย นะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีเรื่องคำพูดนะคะแต่ตัวคุณเองอ่ะแม่หมอบอกเลยว่าคุณมีในเรื่องของ sixth sense ที่แรงมากๆนะ <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้คุณเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยติดตามคุณตลอดเวลาเลยไม่ได้ห่างจากตัวคุณเลย นะ พยายามสร้างพลังบุญพลังบารมีของตัวเองให้มากขึ้นแบบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยปกป้องคุ้มครองนะคะ คอยดูแลคอยให้โชคให้ลาภ ไม่ให้คุณขาดแคลนนะว่าง่ายๆนะไม่ให้คุณลำบากไม่ให้คุณเหนื่อยจนเกินไป แบบนี้แต่อยากให้คุณเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะแล้วรู้จักเรียนรู้แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้เสมอๆแบบนี้ นะคะให้เป็นคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะเริ่มต้นน่ะแล้วก็ว่านอนสอนง่ายแบบนี้เป็นต้นแล้วเดี๋ยวโชคลาภท่านจะนำมาให้คุณเองแม่หมอบอกเลยท่านจะนำโชคลาภท่านจะนำเงินมาให้คุณเองขอแค่ว่าคุณเป็นคนไม่กระด้างและเป็นคนที่เป็นคนดีอ่ะ เป็นคนที่มีศีลมีธรรมเป็นคนที่จิตใจดีเรื่องเงินเรื่องทองนะแม่หมอบอกเลยเดี๋ยวท่านจะนำมาเองแม้แต่กระทั่งนำสติปัญญาการตื่นรู้ให้กับคุณด้วยการมองเห็นถูกผิดให้กับคุณด้วยแบบนี้คอยเตือนสติคุณเวลาที่คุณหลงเพราะว่าสิ่งที่แม่หมอมองคุณหลงง่ายอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะบางทีหลงผิดหลงคิดไม่ดีหลงอะไรไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีแบบนี้ นะแต่ถามว่าเบื้องลึกเบื้องหลังจิตใจคุณไม่ดีขนาดนั้นไหมไม่แม่หมอจะบอกให้ว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจิตใจดีนะคะเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยจิตใจดีแต่บางครั้งอาจจะแสดงร้ายพูดร้ายปากร้ายบางทีทำร้ายคนอื่นโดยที่ไม่ได้คิดนะไม่ได้จิตใจจะให้เขาเจ็บปวดขนาดนั้นเพียงแต่ว่า มันเป็นด้วยความร้อนแรง <laughs> ของคำพูดของคุณ นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องใดควรพูดเรื่องใดไม่ควรพูดเก็บเอาไว้นะอย่าพูดอะไรให้มันมากไปสมดทุกเรื่องมันจะนำความเสียหายมาสู่คุณแบบนี้นะเหมือนที่ไพ่บอกไปช่วงแรกแล้วแหละนะคะ มาดูกันอีกหนึ่งสำรับนะคะ มาดูซิว่าสำรับนี้จะบอกอะไรมาดูกัน ช่วงเวลานี้นะคะ จังหวะนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากชี้แนะแนะนำบอกกล่าวอะไรให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภมาดูกัน อินคู่นี่เป็นไพ่เสน่ห์นะคะทำออนไลน์จะดีมากๆจะมีคนชอบแต่ต้องระวังเรื่องชู้สาวระวังการยื้อแย่งนิดนึงนะคะโอ้ดีมากเลยนะมีร่างทรงมีแมงสี่หูห้าตามีผีบ้านผีเรือนมีหนุมานนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้คุณมีเมตตาเยอะๆนะเป็นพรหมวิหารถือพรหมวิหารได้ยิ่งดีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะคะแบบนี้เป็นต้น นะแล้วก็จะได้ข่าวดีด้วยชีวิตนี้นะ คุณเหมือนทูตสวรรค์เนอะบางคนสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะ ไพ่นี้คือไพ่แห่งการสื่อสารนะคะติดกับไพ่พระพรหมนะคะติดกับไพ่แมงสี่หูห้าตาเนี่ยเป็นพรหมสีหน้าอยู่ด้านบนนะอย่างที่บอกบางคนสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อสารกับเจ้าที่เจ้าทางได้แบบนี้เป็นต้นพวกนี้ยิ่งต้องทำความดีใหญ่เลยนะคะยิ่งถ้ามีพรหมวิหารมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะคะรู้จัก ชื่นชม เมตตาคนอื่นชื่นชมในสิ่งที่คนอื่นเขาทำดีนะช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะแบบนี้นะ จิตใจดีอะเอาง่ายๆคุณจะมีชีวิตที่มั่นคงและมีความสุขมากๆนะแล้วคุณจะทำเรื่องยากได้ประสบความสำเร็จสิ่งใดที่คุณคิดว่ามันยากเกินความสามารถแต่คุณจะทำได้อย่างอัศจรรย์นะเพราะว่าคุณมีในเรื่องของบารมีมีในเรื่องของบุญนั่นแหละที่คุณสั่งสมมานะคะช่วยให้คุณสำเร็จอย่างง่ายดายเรื่องยากมันก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายแต่ระวังการผิดประเวณีนิดนึงหรือเรื่องชู้สาวแบบนี้นะคะ มาดูกันต่อนะอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะใครมีคู่เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องแบบ ความสัมพันธ์ซ้อนน่ะนะคะมันก็มีเกณฑ์ที่จะได้มารู้เกี่ยวกับเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องของเราอาจจะไปรู้เรื่องของคนอื่นก็ได้ มาดูกันต่อนะคะ ควายธนู ท้าววิรูปักษ์ ผีตาแหกโอ้ท้าวกูเวนนะคะแล้วก็ พระสกันโอเคนะมี เท้าเขาเรียกอะไรนะ สีโลกบาลอะนะเท้าเดี๋ยวแม่หมอนึกไม่ออกก็จะมีท้าววิรุณหกท้าววิรูปักษ์แล้วก็ท้าวทัตรสนะคะ ท้าวเวสสุวรรณด้วยเนี่ยมา2องค์แล้วนะคะท้าววิรูปักษ์กับท้าวเวสนะเกี่ยวกับทรัพย์สินทรัพย์สมบัติเก่า แม่หมอจะบอกว่าชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภคุณมีบุญเก่านะคะ มีทรัพย์สินทรัพย์สมบัติเก่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ด้วยนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติเก่า แต่ว่า มันโดนปิดกั้นอยู่ คุณต้องสร้างบารมีให้มากขึ้น คุณต้องสร้างบารมีให้มากขึ้น เพื่อบุญบารมีชาตินี้จะไปดึงบุญบารมีอดีตชาติมา แล้วคุณจะรวยนะแม่หมอบอกเลยคุณจะรวยมากๆด้วย แล้วก็จะมีในเรื่องของอำนาจ มี ศักยภาพ ความเก่ง ความโดดเด่นอะไรที่เคยมีในอดีตชาติมันจะกลับมานะ แล้วคุณจะชนะทุกสิ่ง มันเป็นประมาณว่าไม่มีใครอาจเอื้อมกับคุณได้เลย คุณจะอยู่เหนือมารด้วยแม้แต่กระทั่งมารในจิตในใจนะคะ แม้แต่กระทั่งกิเลสตัณหาภายในใจก็ไม่สามารถเอาชนะคุณได้ เนี่ยมันจะได้ถึงขนาดนั้นเลยนะคะ การกินการอยู่อุดมสมบูรณ์มากๆ คุณค่อนข้างมั่งคั่งทางด้านการเงินการทองการกินการอยู่นะ สุขสบายไปซะทุกอย่าง มีบุญเก่ามาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้บุญใหม่ไปดึงบุญเก่าทำให้เพิ่มขึ้น สวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน แล้วก็สร้างทานบารมีด้วยนะคะ ปลดปล่อยสัตว์ด้วย อะไรก็ได้ที่มันเป็นบุญเป็นกุศลทำได้ควรทำ มาดูกันต่อนะ พระจันทร์ พระตรีปุระสุนทรี พระศรีวลี หมูมีโชคมากๆเลยนะ การเงินความร่ำรวย นะคะ ระวังความใจร้อนนะ อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าห้าวหาญจนเกินความสามารถหรือเกินไปเกินสถานการณ์แบบนี้ ทุกอย่างต้องปรับอยู่ความสมดุลแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คือพระพรหมวิหารนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกแล้วว่าให้ใช้พรหมวิหารในการดำเนินชีวิตหรือเป็นเครื่องอยู่ก็ได้ แล้วชีวิตของคุณจะพบแต่ความสงบสุขและความร่ำรวย มันจะดึงความร่ำรวยมาจริงๆนะ บ้านรถที่ดินตึกคอนโดอพาร์ตเมนต์หรือโรงงานหรือคุณต้องการอะไรอ่ะ มันมาหมด มันมาหมดทุกอย่างนะคะ เพียงแค่เนี่ยต้องภาวนาเพิ่มนะคะ ภาวนาเพิ่มจริงๆนะ มีฤาษีอยู่ข้างล่างนะคะ ฤาษีกำลังฝึกตนอยู่ข้างล่าง แล้วมันเหมือนกับว่าถ้าคุณฝึกตรงจุดนี้แล้วนะ คุณจะไม่มีใครเหนือคุณได้เลย คุณจะแบบยิ่งใหญ่อะ ทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานวาสนาอำนาจเงินทองมันมาหมด เสน่ห์มันมาหมด เสน่ห์แรงมาก นะคะ การก่อกำเนิดสิ่งใหม่ๆก็จะดี ตอนนี้ใครกำลังตั้งครรภ์หรือว่าวางแผนกำลังจะมีลูกในอนาคตหรือกำลังจะมีกันเลยเนี่ยนะ สร้างบุญไว้มากๆนะคะ ของคุณมันมีสองแง่สองง่ามที่จะเข้ามานะคะ จิตวิญญาณทั้งดีและไม่ดี ถ้าจิตวิญญาณดีจะดีมากจะประเสริฐมาก คุณจะได้ลูกแบบ ลูกที่มีวาสนาบารมีมากๆมาเกิด นะคะ เกิดมาเนี่ยสามารถแบบ อุปสมบทและสามารถบรรลุธรรมได้เลยนะคะ เป็นลูกประเสริฐมากๆ แต่อีกมุมหนึ่งมันขึ้นอยู่ที่พฤติกรรมการกระทำคุณที่จะดึงดูดจิตวิญญาณนั้นมา ถ้าคุณผิดศีลผิดธรรมตลอดเวลา คุณพูดชั่วทำชั่วหรือทำสิ่งที่ไม่ดี มันจะดึง จิตวิญญาณที่มาจากอบายภูมิหรือมาจากนรกก็ได้นะ อบายภูมิมันจะมีอบายภูมิสี่ มีสัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย เราเลือกได้นะ เราเลือกได้จากพฤติกรรมของเราเอง สร้างบุญสร้างบารมีไว้เยอะๆ คุณจะได้ลูกที่แบบประเสริฐอย่างที่คุณคาดไม่ถึง มาดูกันต่อนะคะ จังหวะนี้เวลานี้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกจะตักเตือนอะไรคุณอีกนะคะมาดูกัน พระนาถมุนี โอ้โหเศรษฐีนวโกฏ แม่หมอบอกแล้วว่าคุณจะรวยและรวยมากๆนะแต่มันติดเรื่องความลุ่มหลงอ่ะคุณจะลุ่มหลงง่ายมากๆแล้วมันจะทำให้คุณย้อนกลับไปทำในสิ่งที่มันผิดศีลผิดธรรม เพราะฉะนั้นต้องระวังและอย่างที่บอกเลยว่าใครกำลังจะมีลูกเนี่ย มันสองแง่สองง่ามมากๆคุณสร้างบารมีให้มากเลยนะถ้าคุณอยากได้ลูกเข้ามาสนับสนุนชีวิตของคุณให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองอยากได้ลูกที่เป็นอภิชาตบุตรลูกดี คุณต้องภาวนา คุณต้องเจริญภาวนาเป็นบุญสูงสุด สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วถือศีลด้วยฟังธรรมด้วยปล่อยนกปล่อยปลาทำทุกอย่างอะที่เป็นบุญเป็นบารมีแต่สิ่งที่ทำทุกวันไม่ขาดไม่ได้เลยคือการเจริญภาวนา และการรักษาศีลฟังธรรมด้วยนะคะ แม่หมอจะบอกเลยว่าถ้าคุณได้ลูกแบบประเสริฐเกิดมาให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณ ลูกขณะลูกกำลังท้องอ่ะกับขณะที่คุณกำลังท้องอ่ะคุณอาจจะถูกรางวัลใหญ่เลยก็ได้หรือคุณอาจจะมีโชคอะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตเลยก็ได้ให้คุณสังเกตจากจุดนี้แต่ถ้าคุณกำลังท้องแล้ว คุณเกิดเหตุเพศภัยวิบากรุนแรงนะคะ เกิดฟืนไฟหรือเกิดอะไรที่มันเป็นแต่ความเดือดร้อนน่ะ ให้คุณรู้ไว้เลยว่าวิญญาณไม่ดีมาเกิดนะคะแก้ได้โดยที่คุณต้องฝืนสวดมนต์แล้วนั่งสมาธิฟังธรรมทุกวันอันนี้มันคือการปรับพลังงานจากร้ายมันจะกลายเป็นดีได้นะคะ จากร้ายมันจะกลายเป็นดีได้ต้องทำตรงนี้ นะ คุณมีเกณฑ์ร่ำรวยมากๆจริงๆนะแต่ทุกอย่างมันมีเงื่อนไขนะคะเงื่อนไขมันติดกับไพ่ใบนี้นะคะฤาษีกำลังฝึกตนอยู่แบบนี้เป็นต้นนะคะ จะรวยได้คุณต้องภาวนาคุณต้องเหมือนกับต้องสร้างบารมีให้มันมากขึ้นเพื่อไปรับกับบุญในอดีตชาติมันเป็นแบบนั้นนะคะถ้าเราไม่สร้างเหตุผลมันก็ไม่มีนะจะนั่งรอนอนรอและอธิษฐานให้เกิดให้รวยเนี่ยแม่หมอบอกเลยว่าอธิษฐานไปเถอะไม่เกิดเราต้องสร้างถ้าไม่สร้างมันก็ไม่เกิดนะคะ นะทุกอย่างต้องสร้างเหตุผลถึงจะเกิดนะปลูกอยากได้มะม่วงมันก็ตกปลูกต้นก่อนไหมล่ะหรือไม่งั้นถ้าคุณไม่ปลูกคุณก็ต้องไปซื้อไหมล่ะอะไรแบบนี้นะคะ โอเคแล้วก็มีพระราหูขึ้นมาเนี่ยนะค่อนข้างลุ่มหลงนะอย่าลุ่มหลงด้านอำนาจอย่าลุ่มหลงด้านความร่ำรวยเงินทองแล้วทำสิ่งผิดนะอันนี้เตือนนะคะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนมาดูกันอีกสำรับสุดท้ายนะคะปิดท้ายด้วยสำรับองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะมาดูกันนะสำรับนี้จะบอกอะไรนะคะ Joy ไพ่ฝึกจิตมาอีกแล้ว practice นะคะ practice แปลว่าฝึกฝนจิตวิญญาณภายใน belonging นี่แล้วจะโหสุดยอดเลยนะคะ belonging spiritual quest แล้วก็ sustenance แม่หมอจะบอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณสร้างบารมีให้คุณเพิ่มขึ้น คุณก็จะยกระดับชีวิตคุณเพิ่มขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ยกระดับฐานะ ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่นะ แล้วคุณจะเดินในทิศทางที่ถูกต้อง คุณจะเจอเส้นทางที่คุณแสวงหา ไม่ว่าเส้นทางนั้นจะเป็นเส้นทางทางโลกหรือเส้นทางทางธรรม แล้วคุณจะได้เดินในทิศทางนั้นจนประสบความสำเร็จแล้วมีความสุขมากมายในชีวิตที่หาประมาณไม่ได้เลยนะคะ มันเป็นลักษณะนี้นะ เพราะฉะนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกแล้วเตือนแล้วนะคะ ก็ตามนี้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่คุณแล้วนะคะว่า จะทำหรือไม่ทำหรือจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ขอให้คุณมีความสุขและโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ